ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่ามื้อนี้นะครับพามาพามาเยี่ยมชม คอกใหญ่คอกโตของจังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอเปือยน้อยนะครับคอกนี่โพดแล้วพี่น้องครับพุ่น อันนี้มานี่มาขายคอกเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ขายงัวควายขายคอก <laughs> โอ้ยยังเป็นหยังบ่นี่ปลูกใส่กันมานึ่งมะนาวอยู่โอ้ทางในก็หลายจักว่าแดงว่าดำจักว่าดอนจักว่าโอ้ยเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเจ้าของครับ สวัสดีครับ
ไปแบบใดมาแบบใด
ปาดทู
โอ้ สวัสดี สวัสดีครับ
โอ้เป็นยังไงครับซุมื้อนี่ห่างกันประมาณสี่ปีกว่า
ไปยังไงว่างไหน ไว้บ่ฮอด
เท่าไหร่ซั่นน่ะ
สามสามปีแปดสามปีเก้านี่ล่ะ
สามปีแปด
ไปยังไงว่างใดเนี่ยครับ
โอ้ยก็แวะมานี่แหล้วครับแวะมาว่าสิมาอันขอเฟียงเพิ่นว่าสิมาขออัดเฟียงเพิ่น
อยู่ไสเนี่ยเขาไม่ค่อยสิได้เกี่ยวเลย
เอาบ่ทันได้เกี่ยวสิมาจองเพิ่นไว้ไหม
โอตีตี
ครับสิมาซื้อไว้จักไอ้ธงละห้าหกร้อยนะ
เอ้าอยู่ไสมีบ่พาไปเอา
ก็จังว่าสิมาสิมาถามเรามื้อนี้ล่ะมีบ่ซั่นดอก
โอ้ยทงละทงละหาหกร้อยเลยเนาะฮะเจ้า
เออธงละห้าหกร้อยเฮาก็มาอัดเอาเองสิแม่
น้าเพิ่นหาสิบแรงสิให้เพิ่นหาหกร้อยที่ติ
เอาส่ำนั้นท่อนละ
เอาเอา
อ่าๆๆเฮาซื้อว่าเฮาซื้อว่าได้บัดนี่
ดีใจน้ำ แหล่งครับเด้อครับคนเก่าคนเดิม้
คือเก่า โอ แต่ว่าบ่มีแท้เนาะครับเนาะ
บ่มีหยัง
มันหมูธงละห้าหกร้อยบ่มีเนาะ
คันมีบอกเลยนะ
<laughs> โอ้ฮาเสียผู้เพิ่นอันไอ้ผู้แท้ผู้เพิ่นใจดีเพิ่นแบ่งปันเฮา
ใจดี เอาฮะเจ้าเจ้าหมูเขาเจ้าจูดทิมกับบือดิ
นั่นแล้ว
ครับผม พอดีละ
อืมอืมอืม
ได้แนวมาใหม่บ่ใหม่ดอกก็เลี้ยงได้เป็นเป็นเดือนสองเดือนแล้วละแต่ว่าหังบ่ได้พาเขามาเบิ่งในในคอกก็ถือว่าต้องใส่ว่าฟาร์มดอก
ครับ อืม
คอกว่าคอกซื้อนี่เป็นหยัง
คอกเนาะคอกเนาะคอกคอกคอก
กับอีกอย่างหนึ่งว่าสิถามอยู่คำว่าคอกกับฟาร์มนี่มันต่างกันแบบใดอธิบายให้ฟังกันนะ
โอ้ฟาร์มนั่นฟอฟันขึ้นก่อน
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
คอกนี่คอกควายขึ้นก่อน
เอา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 เท่าไหร่มันสีได้ไปโซนอยู่ข้างนอก มันสีไว้มันสีตื่นนะแม่
บ่ได้ถามว่าไก่กับไข่ดอกอิหยังขึ้นก่อนบ่ได้ถามเอ้า
คอกว่าคอกก็คือ
เฮาเฮาเฮาอยู่อั่นอยู่ไสก็เดี๋ยวนี้พิกัดเฮา
บ้านโน้นสว่างเด้อครับ
บ้านโนนสว่าง
ตำบลหนองม่วง
ตำบลวังม่วง
อำเภอไปน้อย
อำเภอเปือยน้อย
จังหวัดสุรินทร์ผมก็ได้ตัว
จังหวัดขอนแก่น <laughs> เบอร์โทรเฮาจื้อได้ไปบัดนี้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามเก้าแปด
สามเก้าแปด
สามศูนย์ห้าหกครับผม
สามศูนย์ห้าหก
จ้า
บ้านนี้มื้อนี้ให้เฮ็ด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 จังไดนี่มื้อนี้เฮ็ดจังได
อ่าสมมุติว่าจังซี่เอาเป็นว่าอันดับแรกผมก็ต้องออกตัวเด้อว่าความรู้ผม
เนี่ย
บ่ทันนี่ปานใดก็ปรุงหัดเลี้ยงหัดเบิ่งนี่ล่ะ
ครับ อ่ากำลังศึกษากำลังศึกษา
ครับกำลังศึกษา
ครับ
จังพวงชมพูเสียมันเป็นก้าววะเนี่ย
ซื้อเขาตินี่ ซื้อพวงชมพู่
บ่ไอ้เบิ่งนี่แบ่งเนาะมันบ่ชมพูหม่องใด
ป้า ตัวแม่นี่ดีพี่น้องครับ
บ่ชมพูแต่ตาดำแต่ตัวบ่ชมพูอ่ะ
โอ้โอ้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องนี่ อันบ่แม่นในง่าบ่แม่นเม็ดทั่วเด้อนี่อยู่ดังมัน อันมันมันกินนี่
หำหำ
<laughs> ติดไว้ซื้อเด้อนั่นกินห้ำติ
กิน กินกินหัวอาหารเป็นแล้วครับ
กินเป็นหรือเปล่านี่ โอ้จักเดือนครับนี่ควายนี่
อ่าควายเก้าเดือนครับ
ก็โอ้หน้าเขาสมาเทแต่ว่าหัวโหนกเลยตัวนี้ไหมลูกตัวใดเนาะครับนี่
แก้วฟราไปแล้วเนาะ
แก้วฟ้า
ครับผม
ครบบ่ใบหลอดเฮามีบ่ครบบ่
จบ
จบเลยเนาะ
จบครับ
บัดนี้คามันเด้เป็นจังไดคามันราคามันเป็นได
ราคานั้นผมก็บ่รู้หรอกว่าตลาดมันเป็นจังไดเพราะว่าแต่ก่อนผมก็เลี้ยงงัวเนาะ
ครับครับ
ก็คือเออเห็นควายนั่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาถาม
อืม
กับมันหาเที่ยนั้นก็ลองจับลองบายเบิ่ง
อืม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 
หาเที่ยว่าผู้ ผู้เพิ่นมีวิชาความรู้กว่าหาเที่ยเพิ่นแนะนำสั่งสอนได้จังซี่นะรับฟังเด้อครับผมรับฟังอยู่
ครับ ครับครับ ครับ
อ่าขวัญ จับคู่วัดขวัญดีแห้งครับควายควายน้อยตัวเนี้ย
อ่า ขวัญขวัญดีแห้ง อยู่ข้างหน้ามีขวัญสองทางอยู่หนึ่งเนาะ
อายุ ครับผมอ่า
ปั๊บแล้วก็ คูนี่ไอ้หาบเงินหาบทองนี่ปั๊บเกี่ยวไปทางพุ่นมีคูเลยเนาะ
ถ้าดอกไม้ก็มี แม่นครับแม่น
แล้วก็มาตกอยู่สวงนี่เนาะ
ครับ
ทั้งสองข้าง
แต่ว่าข้อเสียก็มีผม ผมกับว่ามันสิบอกแต่ข้อดี
อ่าขอเสียขอเสียใส่โอ้เอิกเอิกขึ้นใหญ่เถอะวะ
อันดับแรก ข้อเสียคือ คือหางเพิ่นเด้อครับเด้อ
ใส่ใส่ขอเสียมันฮะ
หางเพิ่นนั่นไป
มันหามันสั่นคือหางหมูนี่บ่
บอนไปถือรถน้ำ
โอ้
ไปถือรถน้ำครับไปถือรถน้ำเด้อแต่ว่าบ่ขาดดิ
อ่ายอดยอดลูกยอดยอดเบิ่งเบิ่ง อ๋อขนซื้อๆ
ขนขนครับขน
อ่าขนไปถึงลวดน้ำ
ครับผม
นี่ก็ธรรมดาครับธรรมดามันก็เกิดได้อยู่ดอกมันบ่
แต่ว่า
บ่แม่นตัวหางบ่แม่นว่าตัวกระดูกมันขาดเนาะ
บอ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 ขวัญก็งามควายตัวนี้ขวัญงามล่ะแต่
อ่าขนงามแผ่นหลังดีควายเก้าเดือนว่าติครับ
ครับผมมึง
เก้าเดือนเอายืนโกโก้ให้เบิ่ง
มึงเล้าก่อนนะมึงเล้าก่อน้
โอ เออเนี่ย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 หลายปานไหนก็คามันเนี่ย
พามันเนี่ย
ครับเอาหมองเอาเลยหมองเอาเลย
มึงเอาเลยเนี่ย
อ่า
ควายตัวนี้เก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบห้า
สูงร้อยยี่สิบห้าเก้าเดือนสูงร้อยยี่สิบห้าลูกแก้วฟ้า
ครับผม
โอ้อ่าเอกเอกสารครบ
ครับผม แปดสิบกับหนึ่งร้อยบาท
ให้ต่อซะหนึ่งร้อยนั่นต่อได้บ่
เอา เห็ดคือหมูมันก็จะได้เขาต้องคงเอกลักษณ์เจ้าของเนี่ยครับผมเหรอ
แปดหมื่นนะพี่น้องตัวนี้เด้อแปดหมื่น
กับหนึ่งร้อยบาท
กับหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องครับแปดหมื่นกับหนึ่งร้อยบาทราคานี้เฮาก็ต่อรองได้
ก็รู้กันครับรู้กันรู้กัน
อ่าลูกกันลูกกันต่อรองได้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่าเบิ้งแข้งขาเบิ้งเล็บนะครับเบิ้ง คือควายดอนน่ะพี่น้องผมก็บ่มีความรู้หลายปานใดดอก
บ่แต่ว่าแก้วนี่ที่ว่าที่ว่าผมถามผู้อ่าผู้ที่เขาเจ้ารู้นั่นคือแก้วเบิดทั้งเล็บทั้งขาว
ครับ นี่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  ปึ๊บ สีชมพูปึ๊ด อ่าเทิงเขา
ทั้งเขา
อ่าเทิงเล็บเทิงเขาเทิงขนตาเทิงดังเทิงจมูก
ก็คือแก้วเบิดอ่ะ
อ่าปลายให้ว่าปลายจังหวะของเขานี่เป็นสีชมพูหมดเลย
ครับผม
นี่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 พี่น้องเบิ่งเอา
เห็น
ความสูง
เห็นทีแรก
ร้อยยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
รอยยิบหาบัวครับ
อันนี้ประกันให้เพิ่นเลยว่าร้อยยี่สิบห้านี่
จ้า
อ่าอ่าอ่า
เห็นทีแรกผมมักเลยคุยตัวไหนครับ
ป๋าเมียบ่
ฮะ
ป๋าเมียเลยบ่
เอาเมียอยู่ไส
จริง
เมียเขาไปแท้
เอาเฮาก็ไปแต่งเอาควายตัวนี้เพียง
เอ้ยมาอยู่แต่งเรียบร้อยแล้ว
แต่งเลยติ แม่ แปดหมื่นกับหนึ่งร้อยบาท
จ้า
แล้วแต่สิว่าเอาเท่าไหร่ผู้มาต้อน
เฮ้ยพูดอ่ะเฮ็ดหันให้นอนต่อแล้วเรียบร้อย
โอ้โทรมายืนดีเถอะวะ ควายเก้าเดือนได้พี่น้อง
แค่แข้งขาเป็นตัวดีอยู่ด้วยครับ
โอ้แข้งขาดีพี่น้องครับเบื้องหางเขาเนี่ยหางนี่เป็นลั่นเป็นลั่นเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ตัวน่ะหูจักหัวจังหวะยางอีกแล้ว
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบื้องเป็นลั่นเป็นลั่นเลย อู้ได้การได้การเอาแปดหมื่นกับหนึ่งร้อยเอาไปเบิ่งตัวใหม่เฮา ตัวนี้ตัวนี้
ใจเย็นใจเย็น
เอาตัวนี้เฮาไล่ไปไหนตัวนี้
ตัวนั้นไว้ท้ายมู
ตีเอาตัวนี้ซะนะ
ผมสีเป็นจังไดคือขึ้นกำไรให้พี่น้องก็น่ะ
แจกวะ
แจกเลย
แจก
มาเบิ่งตัว อ่า
นั่งเอกวะเนี่ย
โอ้ตัวนี้ก็ขนใจกันได้เบิ่งแข้งขาเพิ่นพุ่นน่ะ
ว้าวตัวนี้คือคือส่งเกิงเดิงเถอะครับเนี่ยมันสูงเท่าไหร่เนี่ย
เครื่องเดิงมาถึงวางไหน
สูงเกิงเดิงนี่แหล้ว
วันมาเตี้ยเครื่องเดิง
<laughs> มันสูงเท่าไหร่เนี่ยร้อยเท่าไหร่เนี่ยร้อยสามสามสิบกว่าไปนี่
ร้อยสามสิบครับ
รับประกันให้เพิ่นเลยเนาะนี่เนาะ
รับประกัน
รับประกันรับประกันรับประกันตำหนิถูกมองมันว่าคุ้ยเฮา โอ้
บ่รับประกันแต่ว่ามันสิใหญ่ออกลูกเป็นตัวผู้ตัวแม่เท่าแล้ว
เออเออแม่ มันเป็นลูกใดสายใดเสียใดแล้วเนาะครับเนี่ย
ลูกอ่าเจ้าเจ้าซันครับ
อ๋อลูกเจ้าสั้น
จ้า
เอกสารเฮามีครบบ่ครับเนี่ย
มีครับมี
เอกสารครบเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกเจ้าสั้นอายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
อายุสิบ สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือนปีกับสามเดือนเนาะ
ครับผมก็คือ อยู่ในใบมันนั่น บ่สิบห้ากับสิบหกอ่ะก็คือปีสามเดือนปีสี่เดือน
เออเออเออ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
ตรงนี้ก็ขวนดีกันครับ ขวนสองทางก็มี
อืม งามงามงามขอเบิ้งเบิ้งหน้าเขานะโอ้หน้าเขาเปิดดีหน้าเขาเปิดดีหัวโหนกหน้าเขาเปิดดี เอาละครับยุทธานี่ละเดี๋ยวให้เบิ้งหัวก่อนนี่หน้าเขาเปิดเปิดพี่น้องครับ
เบิ่งสองทางก็มี
อ่าขวัญมีครูเลยตัวนี้
จ้า
ขวัญหนามีครูเลยตาแต้มแจ่มจำข้อข้อขอเบิ้งเอิกจังหน่อยกัน
ทัดดอกไม้ก็มี
อยากอยากเบิ้งนมอยากเบิ้งนม
เบิ่งนม
เออยกขึ้นยกขึ้น ว่าแมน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 นี่
นมเอาตี โอ้โห ผมว่าขอเบิ่งนม้
อู ได้การได้การตัวนี้ อ่าข้อสองอ่องใหญ่เลยข้อสองอ่องใหญ่
ฟังนี้
อ่าใส่ถุงถุงเท้าขาว
ถุงเท่า
กำไรกำไรหลัง
ถุงเท่านักฟุตบอล
อ่ากำไรหลังคูหนามีล่างๆแต่ว่ามีนะครับนี่นี่นี่มีมีมีแต่เอิกไง
มีมีครับมี
ยกดีโอ้ได้การได้การได้การหลายบันไดขามัน
หามันน่ะ
ครับ
ค่ามันนี่ร้อยสามสิบนี่ เก้าสิบ เก้าสิบห้า
อืมเก้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
ราคานี่ต่อต่อได้บ่นี่
เอาเฮ็ดอูเรียบร้อยแล้วมึงให้นอนต่อ
เนี่ย
เอาแมน
<laughs> นอนมัดมือมัดขึ้นก็ได้มานอนต่ออยู่นี่ก็ได้เก้าสิบเก้าสิบห้านี่
ครับ ครับผม
โอ้ได้กันได้กันได้กัน
หางกับงามครับไผ่ไผ่กับเขางาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งถ่ายเบิ่งหางก่อน นี่ เบิ่งพี่น้องครับโอ้เขาหางปิดหางปิดปิดมิดเลยพี่น้องครับ อ่ามีขวัญเปิดสินพี่น้องมีขวัญเปิดสินได้เด้อ
มันแปลว่าไง
นี่
เปิดเปิดสินคืออย่างครับเอา
เอ้ามองเฮาหือออกแท่งแล้วเนาะ
เฮ้อ อีนี่ติ
เออมอง มองเฮาหือออกแท่งละมีขวัญหาบเงินหาบทองนะพี่น้องครับนี่
ป้า แนวถนัดตัวนั่นนะ
เนี่ย นี่เกี่ยววับขวมไปหันนะครับพาดไปพุ่นอ่าแล้วก็นี่เกี่ยวปั๊บมานี่
อันนี้ติครับที่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าหาเงินหาทองกันบ่เอา
มาตกนี่ ก็สิหาพาดไปพุ่นตัวขางนี้ฟังหนึ่งขางพุ่นฟังหนึ่งไหม
เด้ มันก็มีเบิดทั้งสองข้างล่ะแต่ว่ามันเป็นจังซี่แม่นบ่
เออ ครับแมนแมนครับนี่มันเกี่ยวหันมานี่หาบไปนี่คือเฮาหาบใช่ไหมข้านหาบไปหัน
อ๋อ
สายสายสะพายเพิ่นดอก
ปลา คาดดอกไม้ก็มี
มีวะจักขาง
คาดดอกไม้มีข้างหนึ่งหรือ
ข้างซ้ายพร้อมติ
ข้างซ้ายครับ
โอ้ยังโก้เลยคัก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 ขนาดเลย นี่นี่ข้างนี้นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่เกี่ยวหันไปพุ่นอันนี้ตกสวงปั๊บเลยนี่พี่น้องครับนี่เห็นบ่ ครบเลย
อ๋อผมเป็นธุระอยู่ไหม
พุ่นพุ่นพุ่น
สุดท้ายก็สิได้อดเอาแล้ว
เก้าหมื่นห้า ราคานี่คุยได้คือเก่าเนาะ
ครับผม คุยได้ครับคุยได้
โอ้ได้การได้การได้การเอา
มีอยู่ครับแต่ว่าผมเป็นธุระอยู่
เอาเบิ่งตัวนี้บัดนี้เฮา
มาแตาใสเนาะครับ
โอ้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งตัวนี้ดิ
จะเปื่อยหน่อยจี
เอาตัวนี้เฮา
น้องกระถินนี่นี่
กฐินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่า ว่าจังไดตัวนี้
อ่าตัวนี้สิเปิดให้ชิงหาให้ให้ท้าย
ให้ทาย
ครับ
เปิดให้ทายซื่อเนี่ย
เปิดให้ท้ายก็คือราคานั่นคือตั้งไว้แล้วแต่ว่าสิให้ในราคาที่ผู้ใดท้ายถือกันนะ
ให้ซื่อๆติ
ท้ายถือก็คือในราคาที่ที่ว่าผมตั้งไว้นะ
โอ้ย มาอุกถาดแต่เนาะเนาะมันคือตันมันเลี้ยงมันเลี้ยงกล้วยให้เลี้ยงหมูเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอา เอามาเบิ่งอันอันนั้น ขวัญเพิ่นทั้ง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 ถึงเดี๋ยวครับโอ้
ว่าก็ตันจีรีดีแต่เนี่ยป้าดตัวมันจักเดือนเนาะนี่ครับนี่เขาคืองามแต่
ไว้สิบสี่เดือนถึงกันเหรอครับ
อืมสิบสี่เดือนกันเนาะแต่ตัวนี้นี่สูงซ้ำตัวนั้นเลยเนาะ
อายุซ้ำ
สูงสูงประมาณร้อยร้อยยี่สิบสี่เนาะครับเนาะ
แมนครับประมาณร้อยยี่ ครับผม
ร้อยยี่สิบสี่แต่ว่าสิสูงเนี่ยอยู่ที่นี่แม่เพราะว่าดากมันสั้นครึ่งเดือนนี่แม่คุณ
เอาไปหัดลูกชี้เนี่ยหัดให้ลูกชี้เนี่ย
ตี
เอาไปตลาดคือคือคือเฮงเกียนะ จูงไปตลาดถ้าเราชี้ไปตลาดนะเพราะว่า รับรองว่าคนเบิ่งก็ชี้รถไม่ครับ อีหลี ไว้ชั่วมือหนึ่งเป็นราคาเนาะ
หมู่อันหมู่ไปหมู่ขี่รถไปแดงนี่แอะ
เขามาเบิ้งดอก
แอะเลยเห็นบ่
แอะ ลองชี้
<laughs>
ลองชี้ตัวนี้ไปเบิ้งหมูผู้สาว
โอ้ได้การได้การได้การ
ผู้สาวเดี๋ยวหัวเราะเพราะมัน
เท่าไรเท่าไรเท่าไรบอกค่อยๆบอกค่อยๆ
ห้าสิบ อันนี้คือให้ให้ในคำว่าให้ท้ายว่า นายกอันเทศบาล
ผู้ใดจะได้ตีผู้ใดจะได้
อัน เพิ่นสิออกเพิ่นสิออกยามใด
โอ้นายกเทศบาลอบตเอาดิตี
เอ้ยอบตใดก็บ่รู้ละ
ตี โอ้ย บอกค่อยๆบอกค่อยๆเอาไหมอีกเทียกันนะ
นายก
บ่แม่นราคา
โอ้ตี พร้อมกับไผพร้อมกับไผท้ายเด้
อ่า
นายกกันน่ะ
อ่า
เทศบาลนั่นน่ะ
อ่า
เพิ่นสิออกปีใด
เออ
อยู่วัดศาสนาอีหลีติ
<laughs>
คันบ่ได้ท้ายถูก เอาไปเลยเนี่ยห้าสิบเนี่ย เอาอีหลีตัว
โอ้ยโอ้ยคือ
ให้ให้พี่ให้น้องไปเลยผม
คือสิแจกคือแจกมันคักแท้
คัน อ๋อคันพ่อเลี้ยงว่าแจกคักนั่นสั่งคักกว่านั้นอีก
แม่นวะ
คนเลยสั่งนั่นเอามาให้ตกดินเลยครับตัวซื้อๆ
ว่า โอ้เอาเอา
รับรองไม่ตกขี้ดินหรอก
ป้าดพี่น้องครับหาหมื่นพี่น้องครับตัวนี้สูงร้อยสูงร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะครับประมาณนั้นแต่ว่าอ้วนตันจื้อเรือนะครับแข้งขาดี
บ่บาง
เล็บดีพร้อมเลยพี่น้องเด้อพูด
โอเล็บดีเด้ครับ
เล็บดีเล็บดีเล็บดี
วันกับคู่
ตัวนี้เอาจังซี่ซะผมว่าผู้ใดทุนหน่อยๆเราก็อยากเลี้ยงอีหลี ผู้เพิ่นเอ่ออันนี้เฮาเป็นการเป็นงานเนาะเฮาเป็นการเป็นงาน
อือ บ่อยู่นี่บ่บ่ให้ว่าจุดประสงค์ของของเพิ่นคือเอาเป็นว่าผมผมบ่ให้เขามาถามซื้อเอาไปใช้งานน่ะ
บ่บ่บ่คือผู้ใดอันตกการตกงานออกมาจากกรุงเทพกรุงไทยติดโควิดมาแบบนั้น
อ๋อเออได้ ได้ได้
หมู่เพิ่นเดือดร้อนมานั่นแหม่
ได้ได้
เออแบ่งเพิ่นไปตัวนี้
ได้
ตัวนี้แบ่งเพิ่นไป
คันว่าเรื่องผมนั่นคันเขามาด้วยด้วยวาดด้วยทรงทีนั่นนั่น ผมปันเบิดล่ะครับแต่ว่าเขาว่าวาดบ่คือนั่นผม
อ่า
ผมก็บ้านผู้มีดอกแต่ว่าผมก็บ่ได้ขายศักดิ์ศรีของกินนะอย่างหน่อยคือศักดิ์ศรีเขาต้องมีเด้อคนน่ะ
อ่า ครับครับ ครับแมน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 
อ่าถ้าเกิดว่าเขามาวาดบ่แม่นก็ ปิดประตูแรงรถแล้ว
ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสำหรับผู้ใดที่ทุนหน่อยนะครับเอาไปเอาไปเอาไปเลี้ยงเบิ้งพี่น้องเอาไปเลี้ยงเบิ้งเลี้ยงเอาลูกเอาเต้าเขานะครับใส่พอดีๆก็สิได้การอยู่ผมว่านี่ ตัวนี้นะครับนี่นี่
เอ่อ อันนี้ผมกับความรู้บ่บ่ทันได้หลายเนาะกะคันมีผิดพลาดประการใดเด้อครับเด้อกะแนะนำแนะนำได้ผมว่าฟังเบิดนั่นละ
อ่า ครับ ครับ ครับสำหรับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นมีประสบการณ์หลายกว่าเฮาเนาะ
อ่า แม่นครับสำหรับผู้รักผู้ใหญ่ บางเทื่อบางคราวเฮาบ่รู้เฮาสิเว้าไปบ่ได้เด้
ครับครับ
เฮาเฮาต้องยอมรับความจริง
โอ้ตัวนี้เรียบดีว่ะเรียบดีเรียบงาม
ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็สิเอ็นดูวิธีหึ หรือว่าดูแตะเอ็นมันติ
ดูฮอต <laughs> ไปไปเอากินยากินยาหูจักแล้วเว้าเบาๆไปหาหมื่นตัวเนี้ย ราคานี่
ให้ท้ายผม
ให้ท้าย
ว่าสิออกปีไหน
เออคันท้ายถึงนี่ลดให้ก็นี่อีก
ส่งหอดเบียร์ไปอีก
<laughs>
ได้
ป่าโถ
บ่บ่คือก็คือก็คือห้าสิบคือมึงเอาล่ะครับ
อืมอืมอืมป่า
หนีหนีหนีสัตว์ไปทางไหนเนี่ยจะ จะฝากให้ตัวนั้นตัวนี้
บ่บ่นี่แม่นี่แม่หมูเท่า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 หมูนี่แม่เป็นไดหมูนี่
หมูนั่นนั่น
มีไปมีคามีราคาไปนี่ถ้าเจียมีมีพี่น้องเพิ่น
พันพันมักกัน
นั่นนั่นนั่นแม่แม่แดงๆเอาถามแม่แดงๆก่อน
แม่นี่นี่
เอาตัวแดงๆนี่เอา
โอ้มัน งัวมันดังไฟด้วยครับยังพื้นมันจะเก็บตาเนี่ย
โอ้ตี
อืมดังไฟเขากระจายกันในตัว
โอ้โอ้
สามตัวนี่ร้อยสามสิบบวกทุกตัวเนี่ย
อ่าร้อยสามสิบตัวความสูง
ความสูงครับอายุก็ที่เขาเขาขวบ
โอ้เอาผู้ใดหาหาหัวเท่าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหา
สามตัวเนี่ย
คาคาเท่าไหร่คา
บ่บ่หอดตัวละสี่หมื่นอ่ะ
ตัวละสามหมื่นกว่านี่
แมนสามตัวเนี่ยผมเอาหนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ไล่เอามันเป็นตัวจักบาท
เออไรเอาไรเอาพี่น้องตัวตัวนั้นเด้ตัวนั้นเด้ตัวนั้นเด้
สูงร้อย สูงร้อยสามสิบสองสามสิบสามขึ้น รับประกัน
อืม ตัวนั้นเด้ตัวแดงๆเด้
ตรงแดงนั่น
ขายไงเด้
ตรงแดงขายไงนั่นแปด
ลูกตัว
แปดสิบผู้ใดได้มาเอาไปเลย
หืม
แปดสิบผู้ใดได้มาเอาไปเลย
แปดหมื่นน่ะ
ครับ
ห่วยไปจูงไว้เบิ่งแนว
เดี๋ยว
บ่อยากเข้าไปเด้อย่าน
โอ้แต่ว่าเขาบ่ได้ของเขาเบิ่งของหัวโดนที่น้องเอา
แมนแมนครับแมนแมนหัวเท่าเต็มขอกอยู่หั่นนี่ไหม
เอาสายเท้าดิเนี่ย
สายเท่า
อ๋อมันหัวเท้ามันมีเสน่ห์ในตัวนี่ครับ
เออแมนแมนครับมาไม่หลามาพี่นะพี่เอาแดงๆมาเบิ่งกันน่ะ
นี่นี่
ปาดทู
ถือแสแล้วคือถือเลขนี่กี่บ่อยวัน
จะใส่โกทหารเท่าเว้ย
ป๋าปวดพระวานดิ อ่าสูงร้อยสูงร้อย
เออ
สูงร้อยร้อยสูงร้อยสี่สิบครับ
ครับร้อยประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ประมาณร้อยสี่สิบอายุอ่าสี่สิบสิบสี่เดือน
ไทยนี่ร้อยสี่สิบ
แต่ว่าหนาหนางามที่ตัวไหนแล้วครับตัวตัวหลายๆมันง่วงก็ค่อยได้จับ
ครับ
แต่ว่าง่วง
เออมาฮะนี่มามาบัดนี้มามาบัดนี้
ง่วงมันเชื่องดีพด
อืม
มันเป็นเจ็บตาดังไฟยังมันขึ้นน่ะยุง
อ่า โอ้ควนควนควนว่าไงว่ามันเจ็บตาดอกควน ควนไฟควนไฟ
ยอ มึงจักบ่เนี่ย
อืม
กูเป็นไผเนี่ยมึงว่า
มามามาพี่มันตื่นผมสิดอกมาพี่มาพี่มามามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแหน่ปาดโอ้แผ่นหลังไหมหัวแหลมเลยตัวนี้
โอ้ย เป็นได
แปดหมื่นวะที
แปดหมื่นเลยเนี่ย
แม่ แข้งขาไหม เอาพี่น้องผู้ใดหาแดงๆซ้ำๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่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 ผมแนะนำตัวนึงนี่จักปีกว่าโอ้จักเดือนกว่า
สิบสี่เดือนสิบห้าเดือนบ่เกินนี้ครับสิบสี่เดือน
อ๋อประมาณสิบสี่มันเป็นลูกตัวใดหรอครับนี่
อ่าตัวนี้นั่น อยู่ในใบมันเป็นลูกของอัน ยังคือจูเฮียนเหรอผมจำบ่ได้
จื้อ จำอะไรเห็นบ่มัน
มันหลายตัวเจ้าจะจำตัวไหนเนาะ
เนาะ อืมอันอันแดงๆนี่พูดเดี๋ยวผุนพูน เท่าไหร่
โอ้เธอนั่นน่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวมาให้เบิ้งกันมึงไปดีเท่ากันมึงอ่ะ เป็นเห็นมึง
ตัวละสามแสนออกไปซะก่อนตัวละสามแสนน่ะ บ่ทันบ่ทันเปิดออกตัวละสามแสนออก
อยู่ไสเนี่ยตัวละสามแสนพาไปเบิ้งในเปียง
เอาออกเอาออกเอาตัวเอาตัวละถึกๆมาปั่นให้พี่น้องเฮานี่มามามา ตัวละสามแสนอย่าให้มันมาเข้ากล้อง
อยู่ไสงวตัวสามแสนน่ะพาผมไปเบิ้งในเปียง
เอาตัว ตัวพุ่นเด้ตัวเลือดสามร้อยเด้
โอ้โห สามแสนโอ้โหแต่ยังอายความน้อยของ เห็นว่าคนโบไป มานี่ก็น่าลาโอ้อีก
เอาเบิ้งไปนำกันเลยพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งมวลมวลไปนำกันเลยพี่น้องครับนี่ ข้าก็ไล่สดผุดแล้ว
ผมมีคนเห็ดซอยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
มามาผู้ใดสิมาเฮ็ดซอย
อายุ เอาเป็นว่าว่าจะบ่ฮอดที่สิบเออ
เท่าไหร่ วัด
ใส่นี่ซอยกันเฮาบาดเนี่ย
อืม เท่าไหร่ตัวนี้เอาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้มันก็น้อยๆอยู่หรอเอาแต่ว่ามันน้อยอยู่แต่ว่ามันผมเอามาของสามถุงแล้วต้องว่าอนาคตมันเป็นอนาคตดี
อืมอืมอืม น้อยมันก็น้อยเนี่ยในดอก
บ่ได้น้อยก็ตามตัวคนบางเทื่อมันก็จะขายบ้านะ
โอ้โอ้เออเอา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  เท่าไหร่ล่ะเนาะ
ห้าสิบไป
ห้าหมื่น
ครับ
แม่มข้อมาขึ้นน่ะย่นดีสุดละฮะ
โอ้แต่ว่า
มันจากเดือนละครับเนี่ยมันจากเดือนละนี่
หัวก็ได้เจ็ดเดือนตัวซ้ำเนี่ย
อืมเอามาเบิ้งตัวจริงเอาเนาะ
แม่เขาเขาเบิ่งตัวจริง
เบิ้งแผ่นหลังครับเบิ้งเบิ้งแผ่นหลังพี่น้องเบิ้งแผ่นหลัง
เลยครับ เน้นเน้นชุดตัวจริง
ครับอันลองลองอยู่กลางหลังนั่นมาเข่าได้เด้อพี่น้องเด้อนั่นเด้อ
เนี่ย
เออ <laughs> มาเข่าได้ครับมาเข่าได้
โอ้โหอย่างตัวเพิ่น
ห้าหมื่น
บ่ได้จับกันโดนบ่ได้จับกันโดน
โอ้ได้การได้การได้การตัวนี้ได้การได้การพูดอ่ะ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 หนังหย่นยนเลยพี่น้องครับเอาตัวละห้าหมื่นพี่น้องเอา
โอ้ดูเฮาเป็นได สมราคาพออยู่หรอว่า
อืม
ไอ้เนี่ยเขานั่งกัน
เออเอา ว้ามีอีกว่าบัดนี้มีอีกว่า
เอาซ้ำนี่ซะเปียงมันสิบ่หลายโพดหรือมันหลายโพดมันพี่น้องเพิ่นสิ
เพื่อสีนายดิ
มันสินายจงครับ
สิ เอาพี่น้องครับ
อื่นน้ำ
อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้เลย เต็มคอกเลยพี่น้องเด้อมาเรียกเอาบัดนี้เอาง่ายๆเลยคือมามาเบิ่งเอานะครับมาเรียกเอามีมีจักตัวทางไหนจักตัวทางผู้ทางผู้
ผมบ่เคยนับผู้ของเสียเด้ครับพี่หลีบ่เคยนับเลยบ่แม่นว่าอันว่าว่าว่าไปหนามาหลัง ผมก็บ่นับผู้มีดอก แต่ว่า กับพี่สาวอยู่ทางย่างตลาดพุ่นล่ะเพิ่น
ครับสนับสนุน
ก็สนับสนุนแน่
ครับ
จังซี่นะเพิ่นกับ
เดี๋ยวกวดกล้องไปกัน
ทางผู้มีพุ่นล่ะแต่ว่าของกับบ่บ่ได้เป็นผู้นั่นปานนั้น
พุ่นน่ะ คุณนะ
ก็มีแม่ลูกก็มีแม่สาวก็มีบักเถิกก็มี
อ่า อืม
มักเบอร์ใดผู้มีให้เบิดอ่ะ
เออตัวผู้ก็มี
บ่มีแต่ใส่สามแสนล่ะบ่มีสามแสนบ่มี
อันบอกไปว่าหันว่าแมนติ
บ่แม่น
บ่แมนติ
สามแสน
แม่ลูกก็มีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้แม่สาวน้อยไปเลี้ยงนี่ครับอ่าตัวละ อ่าก็ก็บ่แพงก็บ่ถือว่าแพง
เอาเป็นว่า
สมัยว่าสามสามตัวแสนสามตัวแสน
ว่ากันในคนรู้สึกดีละ
ครับครับ
ก็รู้กันอยู่ดอกครับว่าเป็นผมนั่น
ครับ อืมเอาเอาบัดนี้เฮาจบอยู่ของงัวได้บัดนี้
ครับผม
เฮาเปิดขั้วอยู่แต่ว่า
แล้ว
ครับ เนาะ
ครับผม จะได้กับฝาก อ่าแนะนำเด้อครับถ้าเกิดว่าจังกล้วยเนี่ยผมผมรู้มีหลี
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีผู้ใดสิแนะนำหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเด้อครับเด้อ
ครับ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 
แต่ว่าก็ก็ขอบุญขอบคุณจังคลิปก่อนก็ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
หมดไปแม่ลูกหมดไป
ก็บ่เบิดงวยนี่บ่เคยเบิดเด้
บ่เคยบ่มูดเปิดไปสามตัวสามคลิปว่างหันเอิ้นคลิปสามสามโคมว่างหันไปเบิดไป
อ่ายังตัวลูกซีไว้ครับยังตัวใหญ่
อืม
ยังตัวใหญ่
ครับ ตั้งสิเจ็บไปติ
มันขาดกันอยู่บ่หลายเด้
ติ
ก็ถ้าเกิดว่าผม ผมก็มีไปแล้วน้ำใจแต่ว่าเจ้าบ่คิดว่าเจ้าสิบืนใส่ผมมันก็ผมก็บ่รู้สิวางไหน
เออจังจังเออจัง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 ข่อยเบิ่งใหม่จังข่อยเบิ่งใหม่
ครับผม
จังข่อยเบิ่งใหม่
ครับ
มันก็สิใหญ่ไปหนาพุ่นน่ะ
เอาลูกคนใหญ่ถึงกันแท้แน่นอนล่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยเอาพอแล้วติส่ำนี้บัดนี้
ครับเจ้าสังกะทำนี่ส่วนตัว
เนาะ
ใต้ใต้สี่สิบลงมาเด้อ
แต่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอา
อ๋อครับผม
ครับครับครับจังอันจังคอยมักตัวใดสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้เด้อครับเด้ออ่าเทิงงัวเทิงควายล่ะครับพี่น้องครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ